บ้านสวนน้องปริญมะปรางสวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราจะมาเดินเล่นชิลๆหน้าบ้านชมสวนกันค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ บรรยากาศสดชื่นเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ ไปค่ะเรามาเดินชม สวน ชมต้นไม้ ที่ทางถนนทางเข้าบ้านกันค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นวันหยุดค่ะเดินเล่นชิลๆ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะอากาศสดชื่นมาก ยินเสียงลมกันไหมคะ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นต้นพยุงนะคะ แล้วก็ที่อยู่ใน ล้อยางรถยนต์นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานป่าค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นนะคะลมพัดเย็นสบาย นี่คือสระรูปหัวใจของเรานะคะ น้ำเต็มแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปชม ค่ะ เราขุดสระเป็นรูปหัวใจนะคะไว้รองรับน้ำ ต้นเดือนที่แล้วได้สูบน้ำออกนะคะเพราะว่าน้ำลงมาเยอะมาก ค่ะ บรรยากาศชิลๆค่ะ ให้ดูเต็มๆรูปสระเต็มๆของเรานะคะ ขอบสระยังสวยค่ะ ดินไม่พังลงเพราะว่าเราใช้หญ้าแฝกในการ เป็นกำแพงนะคะไม่ให้ดินสไลด์ลงไป ค่ะ ใช้กำแพง หญ้าแฝก ตามที่ พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรา ท่านทรงบอกไว้นะคะว่าถ้าไม่อยากให้ดินพังทลาย ลง เราต้องใช้หญ้าแฝกเป็นแนวกำแพง ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ขอบสระได้รูปยังสวยอยู่ ตลอดสระนี้เราขุดได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ ค่ะก็ยังเป็นรูปร่างสวยเหมือนเดิม ค่ะ อีกมุมด้านบนค่ะ ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วนะคะ ข้าวเรากำลังออกรวงสวยงามมากค่ะ ใครที่มีบ้านอยู่ในเมือง ไม่ค่อยมีเวลาชมธรรมชาติ มีเวลาว่างก็แวะผ่านมาได้นะคะ มาชมธรรมชาติสวยๆท้องนา ต้นไม้ บรรยากาศชิลๆกับเราค่ะ ที่บ้านสวนน้องปริญมะปรางค่ะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ชมต้นพะยุงของเราค่ะ ต้นพะยุงเราปลูกไว้รอบๆฝั่งทางเข้าของถนนเข้าบ้านเรานะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีพะยุงประมาณ เกือบ100ต้นค่ะ อายุประมาณ 8-9 ปีแล้วค่ะ ด้านบนก็จะเป็นต้นผักหวานป่านะคะ รอบๆถนนของเรา ร่มรื่นค่ะ บรรยากาศสดชื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ ให้ออกซิเจนเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ต้นจันไดหรือจันผาไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันค่ะ ที่เราปลูกไว้ พร้อมกับต้นทองอุไร บางต้นก็ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้น ค่ะ สวนของเราร่มรื่นค่ะเต็มไปด้วยต้นไม้ เดินได้ทั้งวันอากาศไม่ร้อนค่ะ ให้แสงรำไร สดชื่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ จะเป็นแปลงข้าว ค่ะอยากมาซึมซับบรรยากาศชิลๆกับเราเชิญแวะเข้ามาได้นะคะบ้านสวนน้องปริญมะปรางยินดีต้อนรับค่ะ